เจ้าสาวชั่วคราว บทที่ 42 ท่าทางวิสาขาหวาดกลัว และขอความช่วยเหลือนั้น ต้องการให้หล่อนช่วย อิงออนนิ่งคิดสักพักก่อนจะพยักหน้ารับ หลังจากลองคำนวณทางโหราศาสตร์ ก่อนว่านี่จะเป็นการยื่นมือเข้าไปแส่ในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของหล่อนหรือไม่ พูดก็พูดเถิด หล่อนไม่อยากมีปัญหากับแทนธรรม รู้ว่าเขาไม่ใช่คนตรงไปตรงมา ยังจะดารารายอีกคน สองคนนั้นเข้าข่ายคนเลวและคนพาล พวกเขาสามารถทำเรื่องไม่ดีได้มากมาย เป็นที่รู้กันอยู่ในบริษัทนี้ อิงออนได้ท้วงแต่แรกแล้ว เมื่อออฟฟิศรับแทนธรรมและดารารายเข้ามาทำงาน เพ็ญพิมพ์เสียอีกที่หัวเราะเหมือนไม่เชื่อถือโชคลาง เธอมองว่าเป็นความเชื่อเท่านั้น แต่บัดนี้ถึงรู้กันว่าการรับคนสองคนนี้เข้ามาเป็นความวุ่นวายอย่างยิ่ง อย่าทำให้เขารู้ว่าเธอไหวตัวทันนะวิ โธ่ออน ฉันจะทำได้เหรอ วิสาขาครางและขอความเห็นใจ ฉันโง่นะ เธอต้องทำให้ได้ แล้วหากทำไม่ได้ล่ะ ฉันจะช่วยเธอ เขาหลอกเธอแน่ๆ ฉันก็คิดอย่างนั้น เงินของบริษัทนะวิ เธอจะหาที่ไหนมาใช้ หากเขาเข้ามาและให้เธอเอาเงินนั่นไปให้เขา วิสาขาทำตาปริบๆ ผู้ชายหน้าตาดีจะหลอกผู้หญิง ขอโทษนะ ไม่สวยซื่อๆและโง่ๆ แบบเธอ มีเรื่องเดียวที่ฉันคิดออกคือเขาทำเพื่อเงิน วิสาขาหัวเราะแห้งแล้งนัก ฉันรู้ ไม่ได้เชื่อเขา กลัวด้วย ถึงมาหาออนไง ไม่บอกไม่ได้อกจะแตก แค่เขานัดฉันสองครั้งยังแทบบ้า เราจะต้องวางแผนทำให้เธอเข้มแข็ง ไม่หวั่นไหว อิตานั่นมันหน้าตาดีด้วย อิงออนยอมรับวิสาขาก็พยักหน้า ทำท่าดีใจเหมือนได้พวก เขาเป็นคนมีเสน่ห์ ปากหวาน พาเคลิ้ม วิสาขายอมรับ ไม่ได้ ไหน เอาวันเดือนปีเกิดเธอมาก่อน อิงออนร้องขอ ฉันจะดูพื้นดวงเธอก่อน ว่าดวงเธอเป็นยังไง เธอมีเคราะห์หรือเปล่า ดูตอนนี้เลยเหรอ ใช่ ตอนนี้ แต่เรามีเวลาแค่พักกลางวันนะ ไม่เป็นไรหรอกนานๆที เราถึงจะกินเวลางาน อิงออนสรุป จริงของอิงออน วิสาขายอมรับ เพราะความจริงเป็นเช่นนั้น อิงออนกับหล่อนเป็นพนักงานรุ่นใหญ่ที่ดีของออฟฟิศ ไม่เคยมีปัญหาเรื่องการอู้งาน ที่ออฟฟิศไม่ได้เข้มงวดเรื่องการตอกบัตรพนักงาน แม้จะเป็นรูปแบบบริษัท อาจจะเพราะว่าตัวเพนพิมพ์เองไม่ชอบเรื่องการตอกบัตร และให้เกียรติพนักงานทุกคน โดยการเชื่อใจว่าการมาสายนั้นเป็นเรื่องของพนักงานที่เกียจคร้าน หากมีวินัยทุกคนจะไม่ทำเช่นนั้น และที่ผ่านมาพนักงานทุกคนก็รักษาวินัยด้วยตัวเอง จะมีแต่ดารารายที่เคยทำตัวน่าเกลียด ทั้งที่อยู่ในระหว่างทดลองงาน ดารารายถือดี เอาแต่ใจตัวเอง ถือว่าคนฝากหล่อนเข้ามาทำงาน คือเส้นสายใหญ่ที่จะทำให้หล่อนไม่ถูกไล่ออก หล่อนไม่สนใจจะสร้างวินัยในตัวเอง หล่อนเหลวไหลและถือดี ทั้งที่ไม่ค่อยมีดีให้เป็นเช่นนั้น แต่หล่อนก็ผ่านไปจากที่นี่แล้ว อิงออนไม่อยากจะใส่ใจ เว้นแต่แทนธรรมยังอยู่ และหล่อนมองว่าแทนธรรมไม่ได้เป็นคนที่น่าไว้วางใจ หล่อนมองว่าแทนธรรมจะพาปัญหาใดมาอีก นอกจากเขาทำร้ายจิตใจของนวลฉวีแล้ว และเขาก็ทำจริงๆ เขากำลังจะล่อลวงวิสาขา เธอรู้ใช่ไหม เรื่องที่เขาทำให้นวลเสียใจ รู้ เขาแอบคบยายดารารายตอนนวลไปทำงานกับคุณแพร นั่นเท่ากับเขาหักหลังนวล แล้วนวลหายไปเลยนะ หรือนวลทำใจไม่ได้ คุณแพรอยากให้นวลพัก เพราะมันอ้างว่านวลเป็นเมีย แย่จัง วิสาขาตกใจ มันอ้าง ยายน้อยก็โวยวายหึงหวง ฉันเพิ่งรู้ว่าแม่ยายน้อยเป็นเมียน้อย คนที่เป็นเมียหลวงคือป้าของนวล โอ้ยเวียนหัว วิสาขาร้อง เหมือนทวงแค้นส่วนตัว แล้วฉันละออน ฉันไปเกี่ยวอะไรด้วย เพราะเธอคุมเงินออฟฟิศหลายสิบล้าน วิสาขาเกลืนน้ำลายลงคอ เงินฉันที่ไหน นั่นละคุณแพรไว้ใจเธอมากที่สุด แต่ฉันไม่มีวันโกงเธอ เขาคงรู้ว่าเธออาจจะเผลอใจอ่อนหรืออะไรก็ตามแต่ ฉันคิดว่าคนที่ยุเขาทำชั่วคงจะเป็นดาราราย หนังนั่นดูเกิดมาชั่ว วิสาขายังทำหน้าเหมือนอยากร้องไห้ ฉันจะทำยังไงดี ฉันจะช่วยเธอเอง ทำใจดีๆไว้ ตอนแรกนี่จะตรวจดวงชะตาให้เธอก่อน ฉันจะดูแบบย่อๆก่อน ดูว่าจะมีเคราะห์ร้ายเกิดกับเธอไหม วิ ดีนะที่เธอเล่าเรื่องนี้กับฉันก่อน ไม่ได้หรอกออน หากฉันไม่เล่าเลย ฉันก็ตายกันพอดี รอแป๊บ เธอสั่งน้ำอะไรที่เย็นชื่นใจกินรอไปก่อน หล่อนรีบคำนวณตัวเลขที่ได้จากวันเดือนปีเกิดของวิสาขาก่อนจะทำตาโต จริงด้วยเหรอวิ ตาย ตกที่นั่งจะมีมารเข้ามาทดสอบกำลังใจเธอพอดี มารเหรอ วิสาขาทวนถาม ใช่ มาร ที่จะเข้ามาปอกลอก ทั้งที่ฉันไม่มีสมบัติอะไร นอกจากเงินเดือนและเงินสะสมนิดหน่อยเองนะ ก็บอกแล้วว่าเธอกุมการเงินของออฟฟิศ อิงออนลดเสียงเบาลง ตามดวงนี่บอกว่าจะมีคนเข้ามาเยือนยอปากหวาน พูดจาให้เธอเคลิบเคลิ้มได้ สีหน้าวิสาขาบ่งบอกความยุ่งยากใจเพิ่มมากขึ้นทุกที แล้วฉันจะมีทางหลุดพ้นจากบาปเคราะห์ครั้งนี้ของตัวเองไหม มันจะอยู่กับเธอไม่นาน มาทางไหนไปทางนั้น เพราะเธอมีดาวคุ้มกัน แค่ดาวคุ้มกันหรอ ทำไมล่ะวิ ฉันอยากได้ของคุ้มกัน อย่างเช่นพระ หรือเครื่องรางของขลังอย่างอื่น มีไหม เอาอะไรดีล่ะ อิงออนคิด วิสาขาต้องการกำลังใจ และหล่อนก็ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้น เรื่องนี้อาจจะผิดพลาดได้หากวิสาขาไม่มาบอกเล่า การเงินของออฟฟิศอาจจะรั่วไหลออกไป ผู้หญิงจำนวนมากพ่ายแพ้ต่อคำหวาน และท่าทีหวานๆของผู้ชาย และตามมาด้วยการทำผิด วิสาขาก็อาจจะเป็นเช่นนั้นได้เช่นกัน หล่อนยิ้มให้กำลังใจวิสาขาและบอกว่า เดี๋ยวกลับเข้าไปออฟฟิศ ฉันจะให้ผ้ายันของหลวงพ่อคุ้มวัดเกาะให้กับเธอ วิสาขาไม่รู้จักทั้งหลวงพ่อและวัด แต่มั่นใจในตัวอิงออนจึงพยักหน้ารับ ไม่ต้องบอกเขานะว่าฉันรู้เรื่องนี้ อิงออนกำชับ ฉันจะดูแลเธอห่างๆ ขอบใจมากออน ได้บอกเธอแล้วฉันก็รู้สึกดี ดูนี่สิเขาโทรมาหาฉันอีกแล้ว วิสาขาบอกเมื่อโทรศัพท์ของหล่อนดัง รับสิ รับ พูดไปตามปกติ เอาแบบนั้นนะออน คำถามลังเล อย่าเพิ่งให้เขาจับได้ เขาจะมีนัดเย็นนี้ก็ไป แต่ฉันกลัว ฉันจะตามไปป้วนเปี้ยนใกล้ๆที่เธอนัดไม่ต้องกลัว และหากเขานัด เธอให้เขาไปที่บ้านเธอเลยนะ วิสาขาตาค้าง บ้านฉันนี่นะ เธอมีหลานถึง5 คน เขาจะทำอะไรเธอไม่ได้ และเขาจะเผ่นกลับไปเองเชื่อฉันสิ แทนทำไม่มีวันยอมลุย บ้านจะปลอดภัยที่สุด อีกอย่างผู้ชายที่ไม่ได้คิดจริงจัง จะไม่ยอมรับเดทของผู้หญิงด้วยการไปบ้านของเธอ แทนไทม์อยู่กับดารารายเมื่อโทรหาวิสาขา หล่อนแทบจะกำกับบทให้กับเขาเพื่อรุกเดินหน้าเผด็จศึกในตัววิสาขาให้ได้ เข้างานหรือยังครับ ยังเลยค่ะ นี่ บ่ายโมงยี่สิบ แล้วนะครับคนดีทำอะไรอยู่เอ่ย เขาเอ่ยถามแทบจะอ้วกเหมือนกัน แต่คำนั้นดารารายเขียนให้เขาพูด ฉันอยู่ที่ร้านขนมพอดีมีขนมอร่อย นางตะกระเห็นแก่กิน กินเข้าไปจนขึ้นคาน นั่นคือที่คิดในใจแต่ปากก็เอ่ยไปว่า คงจะอร่อยมากไว้พาผมไปบ้างนะครับ ได้ค่ะ ได้ หล่อนรีบบอก มีอะไรหรือเปล่าคะถ้าไม่มีแค่นี้ มีสิ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งวางครับ ค่ะ พูดมาเลยค่ะ คุณทำท่ากลัวผมอีกแล้ว สูดลมหายใจเข้าลึกๆไว้นะครับ ผมไม่ได้มากัดคุณนะครับ ผมสนใจคุณ กำลังคิดว่าเย็นนี้อยากเจอคุณ อยากเจอฉัน ใช่ครับ คุณพูดจริงเหรอคะ จริงที่สุด ได้โปรดให้ผมได้พบคุณ ฉันก็ เขาไม่เห็นว่าอิงออนเขียนใส่กระดาษมาตรงหน้าวิสาขา ไปบ้านฉันไหมคะ ไปไหนนะครับ บ้านฉันค่ะ บ้านคุณ ใช่ค่ะ ทำไมเป็นบ้านคุณ ก็ฉันไม่รู้จะไปไหน ไปบ้านฉันนะคะ ฉันเลิกงานแล้วชอบกลับบ้าน ฉันติดหนังเกาหลี หนังจะฉายตอน6 โมงถึง1 ทุ่ม ทำไมไม่ซื้อแผ่นหนังมาดูเองล่ะครับ สะดวกกว่าไหม ไม่ไปก็ไม่เป็นไรค่ะ แค่นี้นะคะ ไปครับไป ผมขอไปกินข้าวที่บ้านคุณด้วยนะครับ ได้ค่ะ ไปก็ไปนะคะ หล่อนรีบวางสายและแทนทำหงุดหงิด นางบ้าเอ้ย นัดมาได้ ยายแก่นั่นนัดคุณที่ไหนคะคุณแทน นัดที่บ้าน บ้านมันเหรือคะ ใช่ กล้านัดคุณเข้าบ้านเหรอ ผมว่าไม่ค่อยดีนะน้อย ลองไปดูก่อนดีกว่าค่ะ ผมกลัวตัวเองจะเสี่ยง ที่จริงแค่ตัวเองเข้าใกล้ยายคนนี้ ผมก็แทบจะต้องกลั้นใจอยู่แล้วนะน้อย เขาทำหน้าตาไม่สบอารมณ์นัก ทนหน่อยที่รัก ส่วนทางวิสาขาก็ย้ำกับอิงออนเมื่อกลับเข้ามาในออฟฟิศและได้รับผ้ายันไปใส่กระเป๋าเงิน และยังได้ใส่ในลิ้นชักโต๊ะทำงาน เธอแน่ใจนะว่าเขาจะทำอะไรฉันไม่ได้ ไม่ได้แน่นอน เชื่อฉันแล้วทำให้ได้ ฉันอดกลัวไม่ได้ อย่าทำเรื่องผิด เธอเป็นคนทำงานทำสิ่งถูกต้อง ทำให้ได้ตามนั้นก็พอ วิสาขา บทที่ 43 อิงออนเข้ามาขอคำปรึกษา และคำแนะนำในเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับเพนพิมพ์ด้วย เพราะเป็นเรื่องที่คนเป็นเจ้านายควรจะได้รู้ หล่อนคิดเช่นนั้น อิงออนเป็นคนตรงและชัดเจน แม้หล่อนจะมีเรื่องของการเป็นคนดูดวง เป็นนักทำนาย แต่หล่อนไม่ได้ยึดมั่นในเรื่องนั้นจนขาดสติ ขาดเหตุผลมาประกอบ หล่อนได้ทำให้เพนพิมพ์ได้รู้เสมอว่า สิ่งเหล่านั้นเพียงแต่สามารถนำมาประกอบการดูคนให้ชัดเจนถ่องแท้ยิ่งขึ้น และตอนนี้อิงออนกำลังทวงถามกับเธอว่าได้เห็นธาตุแท้ของแทนธรรมและดารารายเพียงพอหรือยัง พี่เคยห้ามแล้วว่าอย่ารับสองคนนี้เข้าทำงาน คุณแพรคงยังจะพอจำได้ ไม่ได้เป็นการตัดพ้อแต่เท้าถึงประเด็น เพราะสองคนจะนำความวุ่นวายมาให้แน่ๆ และตอนนี้ก็เริ่มไปลงที่ยายวิสาขาอีกคน วิสาขา เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่วิสาขายายป้าแก่ของฉันนะหรือ เพ็ญพิมพ์เรียกวิสาขาเช่นนั้น วิสาขาทำงานในตำแหน่งหัวหน้างานบัญชี คุมการเงินทั้งหมด ไต่เต้าจากพนักงานบัญชีเมื่อแรกเข้ามาสมัคร เติบโตมาพร้อมกับออฟฟิศนี้ และหล่อนรู้ทุกเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการบัญชี หล่อนวางระบบที่เข้มแข็งและเข้มงวดอย่างยิ่ง เพ็ญพิมพ์เชื่อตามคำพูดที่ว่าองค์กรจะไปได้ดี ไม่ใช่เพราะฝ่ายการตลาดที่ทำการขายได้ยอดขายที่สูงเท่านั้น แต่ต้องอาศัยฝ่ายบัญชีที่มีประสิทธิภาพและทรงพลัง ถึงจะขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้าได้ดี ใช่ค่ะ ยายวิสาขาของเรานั่นแหละ เกิดอะไรขึ้น คุณแทนกำลังเข้าไปตีซี้กับวิสาขา ว่าไงนะ คุณแทนกำลังทำเรื่องที่พี่คิด ว่าเขาจะต้องพาเรื่องชั่วร้ายมาอีกแน่ๆ คุณแพร คราวนี้เขากะเล่นงานกระเป๋าเงินของบริษัท เขาเลือกวิสาขา เพราะเป็นคนคุมเงินคุมบัญชี เพ็ญพิมพ์กำมือแน่น เธอพยายามจะไม่ฉุนโกรธมากนัก แต่ทว่าเรื่องนี้ยอมรับได้ยากยิ่ง เพราะหากเป็นจริงตามนั้น เท่ากับแทนธรรมไม่เคยหยุดเรื่องการทำชั่ว เรื่องนี้แม้แต่คิดก็ชั่วแล้ว แพรว่าแพรรู้จักหมอนี่มาก็เป็น10 ปีนะ ไม่เคยคิดมาก่อนจริงๆ ว่ายิ่งอายุมากขึ้นจะชั่วได้ขนาดนี้ คุณแพรจะทำยังไงคะ พี่วิตกใจไหมล่ะ มากเอาการเลยล่ะ อย่างว่านะคะ ไม่เคยมีใครมาจีบ หมอนั่นปัญญาอ่อนไหม ตอนยายดารารายร่อนแจกการ์ดก็รู้กันทั่วออฟฟิศ เพราะกะจะยามน้ำหน้านวล และไม่คิดหรือว่าพี่วิจะคิดยังไง พี่ก็คิดประเด็นนี้อยู่เหมือนกันค่ะ อิงออนตอบ และพวกมันจะต้องช่วยกันเลือกหาจุดอ่อนที่สุดในบริษัทคุณแพร เลยลงเอยที่พี่วิ สาวโสดหน้าตาธรรมดา และอาจจะเคลิบเคลิ้มไปกับคำหวานท่าทีเอาใจได้ไม่ยาก วิไม่มีทางตามทันเล่ต่ำๆถอยๆ ของผู้ชายอย่างคุณแทนทำได้หรอก แล้วพี่ออนมีคำแนะนำอะไรบ้างไหมในเรื่องนี้ พี่แนะนำวิไปบ้างแล้ว น่าจะพอได้ผล และพี่จะให้คุณแพรตามประกบวิไว้ดูแลเรื่องการเงิน ยังไงวิก็อ่อนหัด หมอนั่นมันวอนนะ แพรก็ยอมจะรับเขากลับมาทำงาน แต่ทำไมเขาจะต้องมาทำเรื่องทุเรศสิ้นคิดแบบนี้ด้วย คนมันโลภเห็นแก่ได้ไงคะคุณแพร มีอยู่เยอะด้วยค่ะ คนประเภทนี้หาได้ง่าย อิงออนบอกย้ำ หล่อนนึกกังวลว่าวิสาขาจะอ่อนหัดไปไหม กับการต้านทานผู้ชายโฉดอย่างแทนธรรม เพราะแม้จะได้ให้ผ้ายันป้องกันภัยไว้แล้วก็จริง แต่ทว่าก็ต้องตามไปให้กำลังใจ และกำกับบทอยู่ห่างๆ หล่อนได้บอกกับเพนพิมพ์ เพิ่มเติมว่าเย็นนี้แทนธรรมจะมีนัดไปบ้านวิสาขา ไปถึงบ้านเลยเหรอพี่ออน พี่ให้วินัดเขาไปที่บ้าน มีเหตุผลอะไรไหม มีค่ะ ไปที่อื่นวิจะคุมตัวเองได้ยากไม่ปลอดภัยพอ พี่ก็เลยเสนอให้ชวนเขาไปบ้าน ที่นั่นเขาจะได้รู้ว่ามันไม่ง่ายนักหรอก หากจะเข้าหาวิ เพ็ญพิมพ์ยังมีท่าทีเหมือนหนักใจ และเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นร้อนสำหรับเธอทันที เพราะสิ่งนี้ถือว่าแทนธรรม กำลังโจมตีเธอโดยตรง คนอะไรเลวได้ใจ หากเขาทำสำเร็จให้วิสาขายอมโกงเงินบริษัทออกไปได้ เท่ากับว่าการเงินของบริษัทของเธอจะเสียหาย แต่ที่จริงควรจะให้มันทำถึงที่สุด แล้วเราคอยตามติดนะคะ พี่ออนคิดแบบนั้นเหรอ อิงออนพยักหน้า และหากจับได้ พี่ก็อยากขอสักอย่าง ว่ามาเลยค่ะ ไล่เขาออกไปแบบจริงๆจังๆ เพ็ญพิมพ์ถอนใจยาว แพรอยากทำอยู่แล้ว แต่ติดคุณย่าขอไว้ เพราะเห็นแก่เพื่อน นั่นหลานของเพื่อนรัก ขอได้กี่หนกันคะ น่าจะหนเดียว ถ้าอย่างนั้นให้เขาทำให้เต็มที่ไปเลย มีอีกอย่างนะ พี่ออน เพ็ญพิมพ์เอ่ยอย่างจริงจังเป็นอันมาก แพรจะต้องป้องกันเงินของแพรเอาไว้ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด แพรจะเปิดเอามาล่อหมาหิวโซสักหน่อยก็แล้วกัน นั่นคือสิ่งที่เพ็ญพิมพ์จะยอมเสี่ยง เพื่อล่อ แทนธรรม คิดจะจัดการกับคนอย่างเขา เธอต้องการให้เขาจำนนต่อหลักฐาน และย่าของเขาจะไม่มีการมาพูดจาข่มขู่ย่าของเธอได้อีก คนบ้านนั้นไร้คุณธรรม ดีแต่ได้ และย่าของเธอใจดีเกินไป แม้จะบอกว่าให้เธอตัดสินใจ แต่เธอรู้ว่าในที่สุด ย่าใจอ่อนมีเมตตาธรรม กลัวว่าแทนธรรมจะตกงาน สัก200,000 อ่อยมันเข้าไป พี่ออนบอกวิ แพรจะล็อกเงินไว้ให้วิได้หมุนไปตรงนั้น ไม่ผิดหรอก ถือว่าเป็นเงินสำรองจ่าย ส่วนเงินก้อนอื่น แพรจะจัดการล็อกทั้งหมด ตามนี้นะคะ ใช่ ตามนี้เลย พี่ออน อย่างน้อยถือว่าวิซื่อสัตย์มากที่มาบอก หากไม่บอกซื่อๆ ก็คงจะโดนมากกว่านี้ ซื่อจนเซ่อแหละค่ะ อย่างน้อยคุณแทนก็รูปหล่อปากหวาน จะจบกันเท่านี้หรือเปล่าไม่รู้นะพี่ออน เธอทำเสียงเบื่อๆ แพรไม่อยากให้เสียบรรยากาศทำงาน ดูสิ นวลก็ต้องหยุดงานไปเพราะคนแบบนี้ นี่นวลลาพักจะครบวันแล้วนะคะ แพรอยากให้แทนทำออกไปจากที่นี่ก่อนนวลจะกลับมา อิงออนกลับออกมาบอกกับวิสาขาในเรื่องที่เพ็ญพิมพ์ได้บอก วิสาขาทำท่าประหลาดใจแกมตื่นเต้น 200,000 ทีเดียวเหรอ อิงออนพยักหน้า ลองทำให้เขาดิ้นไม่หลุด ไหวไหมวิ จะลองดูนะ แต่ไม่แน่ใจว่าหากเขาไปบ้านฉันวันนี้ เขาจะหายไปเลยไหม หว่านล้อมให้เขาได้เห็นว่าจะได้เงินสิ 200,000 ที่คุณแพรใจป้ำ อย่าใจอ่อนมากไปกว่านี้เท่านั้น วิสาขาส่ายหน้าไปมา ฉันไม่มีวันจะทำเรื่องแบบนั้น เพราะฉันรู้ว่าเขาไม่ได้ชอบฉันจริงๆ เขาสร้างภาพแค่นี้ก็น่าสะอิดสะเอียนแล้ว ทำไมเขาถึงสิ้นคิดขนาดนั้นนะ อิงออนก็อดจะพูดไม่ได้ หน้าตาดีๆ ท่าทีภายนอกดีๆ แต่แต่ละอย่างที่คิดจะทำ คนเรานี่จริงๆด้วย เชื่อกันไม่ได้สำหรับหน้าตา นั่นแหละที่ฉันรังเกียจเขา และตอนนี้ทั้งเกลียดทั้งกลัว ต้องช่วยกันกำจัดคนพวกนี้ให้หมดไป อิงออนเสริม เพื่อสังคมเล็กๆในออฟฟิศของเราจะได้ดีขึ้นใช่ไหม ใช่ วิ เราไม่ควรจะมีคนเห็นแก่ตัวอยู่ตรงนี้ น้ำเสียงของอิงออนจริงจังเป็นยิ่งนัก เราจะต้องกำจัดให้หมดไป จำไว้ ธรรมะเข้มแข็งกว่าอธรรมเสมอ วิสาขาขอให้เข้ามาที่บ้านและแทนธรรมก็แทบจะบ้าตายกับบ้านที่เขาพบว่าเป็นครอบครัวใหญ่ หล่อนมีหลานหลายคนวัยไล่ๆกัน คือประมาณตั้งแต่6 ขวบจนถึง13 หล่อนมีหลานถึง5 คน พวกนั้นพากันวิ่งมาดูหน้าเขา ราวกับเขาเป็นตัวประหลาดมาจากต่างดาว และเขาได้ยินเสียงตะโกนดังๆ มีผู้ชายมากับอาโกด้วย ให้ตาย นี่คงจะเป็นขี้ปากไปอีกนานแน่ๆ เขาพอจะรู้ว่าเขาเป็นผู้ชายคนแรก ที่หล่อนพามาบ้าน เหงื่อเขาออกเต็มตัวนึกสยอง หล่อนคงอยากจะจับเขาให้แน่น เขาหลงมาเข้าทางหล่อน แผนของดารารายช่างไม่เข้าท่า วิสาขาผู้จืดชืด คงไม่เคยมีใครเข้ามาสนใจใยดี เขาตายแน่ๆ แทนธรรมบอกตัวเอง เงินอะไรเขาแทบไม่อยากได้ แต่ตอนนี้ต้องยอมไปก่อน หล่อนไม่ได้บอกก่อนว่าบ้านหล่อนอยู่กันเป็นฝูง เขาคิดอย่างหงุดหงิด ไม่อยากจะเรียกเป็นคนๆ อยากจะเรียกว่าเป็นฝูงสถานเดียว บ้านหรือก็ไม่ใช่ แต่เป็นตึกแถวในซอย ตึก4 ชั้น หล่อนอยู่ชั้นที่2 และหล่อนบอกว่าหล่อนติดหนังเกาหลี แต่หล่อนไม่ได้ดูหนังเกาหลีคนเดียว มีคนดูหนังเกาหลีร่วมกันกับหล่อนอีกฝูงหนึ่ง เรื่องคนในบ้านหล่อนยุ่งๆพอๆกับหนังเกาหลีที่เขาทนนั่งดูพร้อมกันกับหล่อนมีอาม่ามีอากงมีใครต่อใคร อะไรกันนี่แน่นอนทุกคนสนใจเขาแม้วิสาขาจะบอกว่าเขาเป็นเพื่อนแทนธรรมพยายามเอ่ยแซง ผมเป็นหัวหน้า แต่หล่อนขัดว่าเพื่อนน่ะทำงานที่เดียวกัน หล่อนย้ำท่าทีหล่อนดูเรื่อยๆแต่ในเวลาเดียวกันแทนธรรมมองเห็นความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวแปลกๆแต่เขาไม่เข้าใจตัวหล่อนจริงๆ เขาสบประมาทหล่อนเกินไปมากกว่า คิดว่าหล่อนคงจะเหมือนรูปร่างหน้าตาที่ห่างไกลจากคำว่าน่าสนใจ ยังดีกว่าอากงอาม่าของหล่อนไม่ได้สนใจเขามากนัก หลังจากหล่อนพูดภาษาจีนด้วย เขาไม่รู้ถ้อยคำพวกนั้นและหากเขารู้แทนธรรมคงตกใจ เด็กฝึกงานลูกน้องน่ะ พี่ชายหล่อนมองเขาแปลกๆแล้วหัวเราะหึๆไม่พูดอะไรอีกแทนธรรมคิดว่าเขาบ้ามากพอแล้วที่ยอมมาที่นี่ ก่อนหน้านี้เขาไม่รู้ว่าจะมาเจอกับอะไร แต่ตอนนี้ที่เขามาเขารู้ว่ามันน่ากลัวยิ่งกว่าการต้องเข้าไปจีบวิสาขา สภาพครอบครัวของหล่อนทำให้เขาขนลุกขนชันและพูดไม่ออกเขาถูกแอบมองจากมุมต่างๆกันแม้วิสาขาจะมีท่าทีสงบ หล่อนชวนให้เขากินข้าวกับหล่อนโดยให้เขากินข้าวแกง ที่หล่อนซื้ออาหารถุงมา เขาอยากจะเป็นลมเขาไม่อยากกินอาหารถุงราคาถูกๆเขาแทบจะรับไม่ได้แต่จำต้องยิ้มแย้ม ดีจังเลยที่คุณเรียบง่าย เขาแกล้งเยินยอและหล่อนตอบมาง่ายๆฉันประหยัดเก็บเงิน เงินออมหรือ คุณมีเงินเก็บมากไหม มากสิวิสาขาตอบหน้าตาเฉยๆ แทนธรรมพยายามไม่ลิงโลดจนออกนอกหน้า ดีจังเลยครับมีเงินออมสงสัยจะมีหลายแสน มีอะไรในใจวิสาขาไม่รู้ได้แต่แทนธรรมแทบจะพลัดตกเก้าอี้หลายล้านค่ะ เขาได้ยินผิดไปใช่ไหม หลายล้านได้ยังไงกันหลายล้าน วิสาขานี่นะมีเงินเก็บหลายล้าน แต่ยังไม่เท่าไหร่หรอกค่ะเงินของฉันน้อยกว่าเงินออฟฟิศ วิสาขาแกล้งแย่หล่อนฮึดก็พยันของอิงออนทำให้หล่อนกล้าจะพูดและลองดูท่าทีของแทนธรรมเห็นดวงตาลูกวาวเป็นประกายของเขา แน่แล้วเขาต้องการปอกลอกจริงๆหมอนี่ไร้กาจ ที่คุณดูแลน่ะหรือ ใช่เลยวิสาขาตอบไปตามองทีวีทำเหมือนสนใจหนังที่หล่อนดูไปกินไป แทนธรรมปลายตามอง ยายนี่ดูไร้รสนิยม การกินอยู่หนังที่ดู เชอะนี่หากไม่มีเงินเขาจะไม่สนใจจะเพ่นถอยหนีไปโดยเร็ว สักเท่าไหร่ ก็เงินหมุนเวียนเงินสดๆต่อวัน วันละ5 ล้าน เงินออฟฟิศเรามีเงินสดวันละมากขนาดนั้นเลยเหรอ แทนทำกังขา เราทำอะไรกันแน่ หล่อนไม่ตอบ หันกลับมายิ้มให้กับเขา คุณแทนว่าฉันหน้าเหมือนนางเอกในเรื่องไหมคะ แทนทำสำลักน้ำในแก้วทันที หนังบ้า ถามมาได้ยังไง